โอเคครับ ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง iFanclub Official นะครับผม วันนี้เรา มาทำคลิป Unbox กันนะครับ หลังจากที่คลิปมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เสียงเพลงนะครับเลยต้องมาทำใหม่นะครับ แล้วก็อัดใหม่ไปเลยนะครับ ก็นับว่าเป็นคลิป Unbox คลิปแรกของช่องแล้วกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาเป็น adapter Lightning to USB Camera Adapter นะครับ เป็นต่อจากพอร์ต Lightning ไปเป็นพอร์ต USB นี่แหละครับ นี่ก็คือสภาพกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะ ก็แกะออกมานะครับ ข้างในก็จะมี ตัวนี้นะครับใส่ให้อย่างนี้ นี่ผมซื้อแบบ มีช่องเสียบ Lightning ตัวหนึ่งมาด้วยนะครับ มันจะใส่แฟลชไดรฟ์ได้นะ ถ้ามีตัวนี้ มันจะมีช่องหนึ่งที่มีเฉพาะ USB อย่างเดียวนะครับ มันจะใส่แฟลชไดรฟ์ไม่ได้ เพราะว่าแฟลชไดรฟ์ต้องใช้ไฟเลี้ยง นะครับ ข้างในก็จะมี หมดละ ข้างในจะมีคู่มือนะครับ บัตรประกันต่างๆนะครับ นี่ ข้างในมีแค่นี้แหละครับ หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรามา ดูตัวอะแดปเตอร์ของเรากันดีกว่า ก็แกะออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่เป็นหัว Lightning นะ แล้วก็ เป็น USB 3 นะครับ กับพอร์ต Lightning โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์เรามาลองกันเลยนะครับ นี่ iPad นั่นเองนะครับ เรายังใช้เป็นรุ่นเดิมนะครับ ที่อุ๊ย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  ที่เป็น หัว Lightning เหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ยังไม่ได้เป็นพอร์ต Type C เหมือนกับ iPad Pro กับ iPad Air รุ่นที่ 4 นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึง หลังจากที่เรา ปรับมุมกล้องกันไปพักใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกับตัวอะแดปเตอร์กับ iPad นี้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเสียบ เข้าไปก่อนนะครับ เสียบตรงช่องชาร์จปกติเลย นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่มีไฟสถานะแจ้งเตือนอะไรเลยนะ มันจะ เป็นอย่างนี้เลย ทีนี้ผมจะลองเอาเมาส์นะครับ เป็น เมาส์สายธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสเลยนี่ เป็นเมาส์เก่าๆเลยนะครับผม เป็นหัว USB เก่าๆเลยแหละ แล้วผมจะเอามาต่อให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วก็เสียบ ตรงช่องนี้นะครับ นี่เมาส์ก็จะแสดงไฟสีแดงขึ้นอย่างนี้แล้ว ที่สังเกตตรงหน้าจอของ iPad นะครับ นี่นะ มันจะมี cursor มา นี่ ที่อัปเดตใน iOS 13 เห็นไหมครับ อันนี้เป็น iOS 14 แล้วล่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าโปรแกรม นะครับ ได้เหมือนกัน ครับปึ๊บ โอเคครับทุกคนตัวต่อไปจะเป็นลำโพงนะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีลำโพงบลูทูธกันอยู่แล้วแหละเนาะแต่ว่าถ้าบ้านใครมีไอ้นี่อยู่นี่ ลำโพงแบบเก่าๆอ่ะผมซื้อมาหลายปีแล้วตัวนี้ จะเป็นหัวแจ็ค 3.5 นะครับกับ พอร์ต USB นี่2หัวนี้ นั่นแหละครับ เมื่อก่อนถ้าสมมุติว่าเราจะใช้เราต้องไปหาแบบอะแดปเตอร์ใช่ไหมเสียบปลั๊กแล้วเอานี้ไปเสียบ กระแสไฟก็แรงมากนะครับหรือบางคนแบบมี power bank อย่างเงี้ยแต่มันก็เกะกะรุงรังใช่ไหมครับเราใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เอาหัวนี้ไปเสียบเข้าไป ชึบ แล้วก็ เอาตัว แจ็ค 3.5 นะครับเสียบเพราะว่าตัวนี้มันยังมี พอร์ต 3.5 ให้อยู่เนาะ โอเคก็เสียบเข้าไป โอเค จะเสียบตรงไหนก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไร ทีนี้เดี๋ยวเรามา ลอง test เสียงนะครับว่ามันจะ ใช้ได้ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู test เสียงกันเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้เราลอง test เสียงนะครับมันสามารถใช้ได้ นะครับดังแบบดังกระหึ่มเลยนะครับตอนนี้
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวลำโพงเป็น ที่แน่ใจได้แล้วว่าสามารถใช้งานได้นะครับโดยไม่ต้องไปหา power bank หรือว่าไปหาตัวปลั๊กชาร์จนะครับที่จ่ายไฟสูงเกินไปนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสุดท้ายกันนะครับที่ผมได้นำมาลองกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับโอเคครับทุกคนอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับที่ผมจะเอามาทดลองในครั้งนี้ก็คือ นี่ครับเป็นตัว แฟลชไดรฟ์นะครับ ที่เป็นอันนี้เป็น USB 2.0 ธรรมดาเลยนะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะ เอา สายชาร์จนะครับเสียบตรงนี้ด้วยเพราะว่า หัว Lightning เนี่ยมันต้องใช้ไฟเลี้ยงด้วยนะครับเราก็จะ เสียบสายชาร์จไป ถ้าไม่มีช่องเสียบตรงนี้นะครับบางคนซื้อเฉพาะหัว USB มาก็ใส่แฟลชไดรฟ์ไม่ได้นะเพราะว่าแฟลชไดรฟ์ต้องใช้ไฟเลี้ยงด้วย นะครับผมโอเคตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าขึ้นการชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเสียบแฟลชไดรฟ์กันเลยนะครับ ถ้า มันไม่ขึ้นนะก็ให้เข้าไปที่แอปไฟล์โอเคเราเสียบไปก่อน ชึบ เสียบแล้วนะครับผมนี่นะ สายปลั๊กไฟมันอาจจะสั้นนะครับทุกคนก็เสร็จแล้วก็เข้าไปที่แอปไฟล์ครับ นี่มันจะขึ้นชื่อแฟลชไดรฟ์ผม นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะ ชื่อผมตั้งชื่อไว้ว่าโควิด-19 นะฮะผมโควิด-19 อ่ะ กดเข้าไป มันก็จะขึ้น เพลงนะครับ พวกไฟล์เอกสารต่างๆที่ผมเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เปิดมาอีก หน้าต่างหนึ่ง นะครับ เราก็เข้าไปที่ เราโหลดไว้ สมมติผมจะ เอาภาพนี้ โหลดภาพก่อน ผมจะเอาภาพนี้นะครับ ใส่ลงมาในแฟลชไดรฟ์ผมก็แค่จิ้มค้างไว้แล้วลากมาครับ นี่ครับ เรียบร้อย แล้วก็ปิดไปได้เลย ตอนนี้ไฟล์รูปภาพตัวนี้นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เข้าแล้ว ก็ถ้าเราไปเปิดใน device เครื่องอื่น มันก็จะ ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันสามารถอ่านไฟล์ได้ไหม โอเค เป็นว่า อ่านไฟล์ได้นะครับผม พวกเพลงพวกอะไรอย่างนี้นะ ได้หมดเลย โอเค ก็เป็นที่สรุปว่าใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนอยากลองไม่ได้ซื้อมา แต่เสียบแฟลชไดรฟ์ได้จริงๆไหม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ ผมจะดึงสายชาร์จออก เดี๋ยวเข้าไปที่แอปไฟล์ก่อน ยังอยู่นะครับ ผมจะดึงสายชาร์จออก ฟึบ เห็นไหมครับ หายไปแล้ว cannot use accessory นี่นะครับ มันบอกว่า this accessory requires too much power แบบว่ามันต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับผม ถ้าเราไม่มีไฟเลี้ยงตัว พอร์ต Lightning ก็จะไม่สามารถใช้แฟลชไดรฟ์ได้นั่นเอง นะครับ เพราะงั้นใครที่จะซื้อมาทำงานกับแฟลชไดรฟ์โดยเฉพาะ แต่ว่าไม่ได้ซื้ออย่างนี้มาก็เสียใจด้วยนะครับ คุณต้องซื้อตัวนี้มานะครับ โอเคครับทุกคน มาในส่วนของเรื่องราคานะครับสำหรับเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ราคาหน้าเว็บ Apple ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 1,490 บาทนะครับผมสำหรับตัวที่มีพอร์ต Lightning นะ สำหรับตัวที่ไม่มีพอร์ต Lightning ราคาอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับ ความห่าง 300 บาทนี้ผมว่าซื้อตัวนี้ไปเลยดีกว่านะครับ สามารถใช้งานแฟลชไดรฟ์ได้ด้วยนะ ก็ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้าใครใช้งานด้านนี้เป็นประจำนะครับ มันคุ้มมากนะครับผม ก็ นี่มาครบเซตเลย มีประกันให้ 1 ปีด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางพิจารณานะครับสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะซื้ออะแดปเตอร์นะครับมาใช้กับ iPhone หรือว่า iPad นะครับที่เป็นพอร์ต Lightning นะครับผมก็วันนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง iFanClub Official ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากช่องทางหนึ่งก็คือทางเพจ Facebook นะครับ iApple News นะครับ ก็ไปฝากกดไลค์กด Follow กันด้วยนะครับ ใน IG ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ